มาเตอจ้าคมๆค่ะนะคะพี่เขาซื้อมาทำเองเนี่ย สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่น้องๆนะคะมื้อนี้มากินก้อยกันด้วยจ้า กินก้อยกันด้วยค่ะ นะคะ
อะไร
เออ
ผักกรอบๆนะคะ
น้ำซุปมันก็อร่อยไปอีกแบบ
อืม
นี่ห้องมาแล้วน้องผม
อืมคมเลย แล้วก็ใส่แม่พอนเลยนะคะทุกคน
อ่า
กินได้ไหมล่ะผม
ฮะ
กินได้ไหมผม
จึ๊ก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 เอ้าแล้วทำไมไม่เอาลีของแท้ใส่เลยทำไมต้องใส่อันนี้
ไม่กินได้
ก็ใส่หมดแล้วมันไม่ครบ
ถ้าเรากินน้ำมันจะรู้สึกยังไง
โอ้ย ขมมากเองไม่ได้ข้นเนาะ
ว่าดีนี่มันหวานแอน เดี๋ยวดีนี่มันหวานไงดี
เนาะ
นึกว่าน้ำปลา น้ำปลาเราจะซดเอาเลย
มาเสือหน้าแอนไม่สลัดเลย ลุงลี่เอากระเทียมให้หน่อย
เออ
น้องใบเตยกินผักโซ่หน่อยสิคะ นี่นะคะกินกระเทียมเราคึกคักเขาว่านะคะให้กินดูนะคะ
เฮ้ยกินกิน
อืม มีใครกินอะไรเหมือนกันนะ อืม
นึกว่าพริกสดก็กินได้ ไม่ไม่ได้เจอกันมาตั้งแต่
ฮะ
ไม่ได้เจอกันมาตั้งนานเลย
มา ถ่ายยูทูบเบอร์อยู่นะ สิบเอ็ดไม่รัวเดี๋ยวนี้เลยนะ ไรโบนัสเด้งหน่อยเด้อพี่ดี
นั่นอะไร
ตั้งแสนหนึ่ง
โอ้
เก็บเก็บ
เชื่อเขาหลอกก็เชื่อแอน
แอนก็วางนั่นแหละ
ใคร
วายรอนเหรอ
พี่ดีม ขนมคือใคร
เดี๋ยวเขามาจัดงานเนี่ยสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเนี่ย
จัดนะ
หนูร้านนี้จัดอยู่เนี่ยแหละ
แล้วทำไมซีไปไกลจังวะ
เตรียมล็อกเขา สิบเอ็ดสิบสองสิบสามเนี่ย
ขนมคือใครอ่ะ
จับรางวัลจับอะไร
มีจับรางวัลเลยเหรอ
เออรถเออรถยนต์ อันนั้นนะจริง รางวัลที่หนึ่งวะ
ล่ะ
รางวัลที่หนึ่งว่ายน้ำไปกลับกรุงเทพภูเก็ต
จ้า
อยู่ในเต็นท์ที่ดีม
ใคร
อะไรลุงดี
ดีมดีมออกมาข้างนอกดีมคุยกับน้องเนี่ย เร็ว
เดี๋ยวมาใหม่นะคะไปสแกนคนละครึ่งก่อนนะ